ทอดมันปลาอินทรีความอร่อยมันแตกต่างกับปลากายยังไง
พูดก็พูดอ่ะมันสู้ปลากายไม่ได้หรอกเพราะว่าราคามันก็ต่างกันแล้วที่พี่ซื้อเนี่ยโลละสองร้อย
เออ อ่า
ค่ะถ้าเป็นปลากายเนี่ยมันจะสี่ร้อยแปดสิบก็ไม่รู้จะขายลูกค้ายังไง
เพราะราคามันสูงแล้วแต่อันนี้ราคามันถูกเกินครึ่งนะ
ใช่ ใช่
แต่ความอร่อยมันก็เป็นสูตรของเรา
ใช่
ที่ขายกันมายาวนานกว่าร้อยปีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้พี่ลิฟนะช่วยตีทอดมันให้ดูหน่อยได้ไหมและส่วนผสมต่างๆวันนี้ขอดูหน่อยได้ไหมและทอ้ดให้ผู้กบกินร้อนๆได้ไหมอ๋อโห
ใช่ ได้ ได เปิดหมดเลย ได้
แต่บอกเลยนะจ๊ะต่อให้พี่ลิฟเปิดหมดเลยเธอก็ก๊อปเขาไม่ละค่ะฉันบอกตรงนะเธอซื้อกินดีกว่ามันง่ายกว่าจ้างั้นตีต่อเลยจ้า ลักษณะการทำของพี่เนี่ยมันใส่อะไรพิเศษไหม
ก็มีแต่พวกสมุนไพรที่เป็นสูตรของที่บ้านใส่ไข่ไข่ต้องเป็นไข่เป็ดนะ
ข้าวไข่ไก่ไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้มันไม่เหนียวน้ำมันเยอะ
เออ
แล้วมันทำให้ปลาเราอะร่วนง่ายเลิศแล้วก็ใส่ถั่ว
โอเค
กระชายดับคาว
ร้านอื่นไม่รู้มีป่ะนะแต่ร้านนี้เขาใส่
ใช่ ใช่ อันนี้พี่ปั่นมาจากบ้าน
ผสมอะไรอะกับอะไรอะ
ใช่ มี ผิวมะกรูดใบมะกรูดข่าแล้วก็กระชาย
อ๋อแล้วตามด้วยต่อจ้าต้องตีเข้ากันก่อนไหมหรือหรือคลุกทีเดียวเลย
ได้หมด ค่ะ
ทอดมันของเราเนี่ยมันก็มีกระชายอยู่แล้วแต่ทำไมเราต้องเพิ่มไปในนั้นอีกล่ะขอที่ช่วยอีก
ค่ะ เพิ่มความนัวแล้วก็ดับกลิ่นคาวได้คิดเองหรือเปล่าไม่รู้มันทำให้กรอบ
กระชายเนี่ยเหรอ
อืมกลิ่นเขาอะหอม
ในพี่ลีปนวดแป๊บเดียวเลยเข้าที่เข้าทาง เนี่ยไม่ต้องใช้เครื่องเลยใช้มือ
ใช่
เออ เออตีโหดเป็นกดชายเออเวลาทอดทอดยังไงตาเจ๊
พี่อะชำนาญแล้ว
อ่า
บุ๊กก็ทำทีละชิ้นก็ได้แต่แต่พี่อะทำแบบนี้
ทำทีละชิ้น
อ่ะ บุ๊กก็ทำทีละชิ้น
เอ
เออพรุ่งนี้ว่างไหม
อ เวลา ว่าง
มาช่วยขายนะ
ได้นะ ขายดีอย่างเงี้ยทำไงอะขายทันเหรอ
นี่ไงตัวช่วยของพี่
อะไรอะไม่ใช่ไม้ตีหนูใช่ไหม
มันเป็น ไม่ใช่มันเป็นเครื่องเครื่องทำทอดมัน
ทำเองเหรอ
ลูกค้าทำให้
ลูกค้าที่มาซื้อกินเนี่ยนะ
ใช่
ชื่ออะไรอ่ะ
ไม่รู้จักชื่อ
เอ้า
ถามถามแต่คนขับรถของเสี่ยเขาอะ
เออแล้วอยู่ๆเสียเขาทำให้ทำไมอ่ะ
แล้ว คุยกันถึงเรื่องนิ้วล็อก
เออ
แล้วเขาเลยบอกว่าเดี๋ยวไปทำมาให้นะอะไรอย่างเงี้ยจะให้เงินเขาเขาบอกไม่เอา
เออ เขาคนขยัน
ใช่
แต่ว่าคือช่วยได้เยอะ
ช่วยได้เยอะเลยไม่งั้นน่ะ
หายหายล็อกเลย
ใช่ไม่งั้นพี่ทำแบบนี้ใช่ไหมนิ้วอ่ะมันมาปวดตรงนี้แล้วมันก็มาปวดเอวแล้วมันก็ลงเท้าเลย
เออ เรื่องทอดกับมือกับเครื่องมันต่างกันยังไงอ่ะ
ทำเครื่องอันเนี้ยเนื้อมันจะหนึบกว่าแล้วก็แน่นกว่าแล้วก็สวยกว่า
เป็นแม่ค้ายุค ห้าจี ก็ต้องมีตัวช่วยที่จะต้องทำให้เร็ว ทำให้ทัน เดี๋ยวลูกค้าหนีหมด พี่ลิฟบอกว่าเพิ่งจะเริ่มใช้ของที่เฮียทำมาให้ ทุ่นแรงได้เยอะเลยล่ะค่ะ
อันนี้จากมือจ้ะ แบนๆ
ใช่
กลมๆแบบนี้จากเครื่อง
ใช่
อันนี้กินมาเยอะแล้วเดี๋ยวขอกินจากนี้นะ
อืม ค่ะ ร้อน
เนื้อมันแน่นจริงด้วยอ่ะเพราะว่าเวลาที่เราปั้นมือมันจะแบะแบะ
ใช่ ใช่
แต่พอเรากดแล้วเราลูดออกไปทีละอันน่ะข้างในแน่นกว่าจริงๆด้วยแล้วก็รสชาติน่ะถามว่าความกรอบนอกนุ่มในมันแตกต่างกันนะไอ้แบนๆมันอาจจะแบบข้างในไม่ได้กรอบมากอ่ะแต่อันนี้คือกรอบนอกแล้วก็นุ่มหนึบใน
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นไอ้เครื่องนี้มันมีประโยชน์หลายอย่างเลยนะต่อให้มันเป็น
ใช่
handmade ก็แล้วแต่
แล้วแล้วแล้วมันสวยด้วยสวยด้วย
จริง แล้วเวลาลูกค้าก็ไม่ต้องเครียดแล้วว่าอันไหนเล็กอันไหนใหญ่กว่ากันถูกต้องไหม
ไม่ต้องเครียด ใช่ ใช่